วันนี้นะคะ วันนี้มาทำอะไรคะลูก วันนี้มา Happy Birthday เจโน่ เจโน่ เอ ซี ที นะคะ แล้วก็มาแวะที่ร้านนี้ค่ะ ลูกสาวอยากมามาก Animate Cafe ตอนนี้กำลังต่อคิวอยู่นะคะ ท่ามกลางบรรยากาศโควิด สิบเก้า นะคะ เอ็ม บี เค Hall มาบุญครอง คนก็ไม่ค่อยมีนะคะ แต่ร้านนี้กำลังดังค่ะ ก็มีคนมาต่อแถวนะคะ เพื่อซื้ออันเนี้ยค่ะ ต่อค่ะ ยาวๆค่ะ นะคะ ก็มีให้เลือกเมนูหลายอย่างนะคะ ดูจากเมนูนี้นะคะ จีค่ะ pre-order ปะต้อง pre-order ตรงนี้เหรอคะ อ๋อ ต้องต่อไหม ต้องต่อไหม ไม่ เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะลูก
หนูซื้อน้ำอย่างเดียว
อ๋อซื้อน้ำอย่างเดียว อันนี้คือเมนูนะคะ อันนี้เมนูทั้งหมดนะคะ ตามนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เอ็ม บี เค Hall ชั้นเจ็ดนะคะ มีนี่ Animate ฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้ามปึ๊บ ก็เป็น Animate นะคะ ข้างในนี่เห็นลูกสาวบอกว่าเหมือนอยู่เจแปนค่ะ ข้างใน อลังมากนะคะ ตอนนี้ลูกสาวก็ต่อคิว ต่อคิวเพื่อซื้อค่ะ ใกล้ถึงคิวละ เดี๋ยวลองดูว่าจะกินเมนูอะไร ใกล้ๆถึงคิวแล้วค่ะ ใกล้ๆถึงแล้ว ลูกสาวกินอะไรนะหนึ่งเอ่ออันนี้ใช่ไหมคะ
สุกุนะสุกุนะ
ซูกุนะซากุนะ
ซูคุนะ
ซูคุนะซูคุนะแคนเบอรี่โซดาแอปปิดแอปปิดอะไรไหมนะ
ซูคุ
ซากุระเลยก็ได้
ซูคุนะ
หรือกินของโกโจดี
แคนเบอรี่โซดาแอปเปิ้ล
ไม่ของโกโจ
ดูดิเต็มเลย
หนูอยากของโกโจ
จี
กินมันจะแก้ไว้แม่
ไม่ไม่ไม่ เธออยากกินอะไรเธอก็กินเถอะ
มีอยู่ร้อยเดียวกิน
วันนี้มาแบงค์ห้าร้อยนั่นน่ะ ไม่ใช่แบงค์ร้อยนะ
เอาเดียวดีกว่าไว้ไปซื้อนู่นซื้อมังงะ
อืมนาน สรุปว่าก่อนที่จะสั่งออเดอร์นะคะ จะต้องมา pre-order กับน้องคนที่นั่งโต๊ะตรงนี้นะคะ จากนั้น จากนั้นก็ค่อยไปต่อคิวที่นี่นะคะ ต่อคิวเพื่อสั่งเครื่องดื่มตรงนี้นะคะ ไม่ใช่มาถึงแล้วสั่งได้เลยนะคะ ต้องต้องมา pre-order ก่อน pre-order ตรงนี้ค่ะ แล้วค่อยไปสั่ง พอได้ใบมาก็ ไหนแม่ขอ แม่ขอดูปะ ใบก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ใบ pre-order นะคะ ว่าเราจะเอาอะไร ก็ติ๊กใส่ อาจีจีอะรับออเดอร์ถึง ถึงบ่ายสามโมงห้าสิบ ถึงสี่โมงนะคะ เป็นรอบนะคะ โอเค ก็งงๆหน่อยนะ เพราะมาครั้งแรกเนาะ จ้ะ โอเค เดี๋ยวรอลูกสาวต่อคิวสั่งนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ บรรยากาศการแจกของ Giveaway ของเจโน่นะคะ วันเกิดเจโน่ค่ะ ลูกสาวก็ ทำกิฟต์มาแจกนะคะ ก็มี ลูกสาวนั่งหันหลังอยู่ ก็มีน้องๆมาแลก Giveaway กันนะคะ โอเค